สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปูมารีวิวนี่เลย มะละกอ ทู เอ็ม นะคะยี่ห้อ ทู เอ็ม เห็นไหมว่า จะเริ่มอันนี้นะ จะเริ่มมีเหมือนเน่าๆอ่ะมันมันแบบนานมะละกอสุกเลยนะคะ นี่ แต่ปูจะให้มาดูเนื้อในมันนะคะอันนี้เป็นมะละกอปลอดภัยนะคะอ่าว้าวนะคะ นี่นะ คือจริงๆอยากจะแบบว่าให้ดูว่าดูเนื้อข้างในมันเห็นไหมนี่จริงๆอะปูอยากจะให้ดูปูตอนผ่าเห็นไหมที่ผิวมันอะดูเห็นไหมนี่คือตรงโอ้โหโทษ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 คือตรงอันนี้นะแล้วดูนี่นี่เห็นไหมนี่ขนาดแบบว่าตรงที่มันนี่นะ ก็จะปอกแบบ เห็นไหมบางๆเลยนะ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันเห็นไหมปอกบางๆนะ ดูเด็กมันแบบว่าไอ้นี่มากเลยอะข้างในไม่เป็นไรเลยนะนี่เห็นไหมคือจริงๆอันเนี้ยปูตั้งใจเหลือไว้หนึ่งลูกเพื่อที่จะมารีวิวนี่แหละค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าเนื้อนะ อื้อหือมันแน่นหวานแล้วก็ไม่เละด้วย หวานเนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ